สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักน้องหมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะพาน้องหมาไปท่องเที่ยวกับเรานะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่พี่แสบแข็งแรง พี่แสบจะไปทุกที่กับพวกเรานะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอาเคล็ดลับดีๆกันนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อต้องการพาหมาเที่ยวค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะหนึ่งค่ะ เราต้องหาที่พักก่อนค่ะ ซึ่งที่พักเนี่ยจะต้องสามารถรับเราและก็น้องหมาได้นะคะ เพื่อความชัวร์บางครั้งในเว็บหรือแฟนเพจบอกว่ารับแต่บางครั้งไม่รับนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ เราโทรไปเช็คอีกหนึ่งครั้ง พร้อมบอกจำนวนของน้องหมาและขนาดน้องหมาที่เราจะนำเข้าพักด้วยนะคะ เพื่อบางครั้งเนี่ยให้เขานะคะ ประมวลราคาได้ว่าใช้ราคา จะต้องคิดเพิ่มตัวละเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งหมาใหญ่กับหมาเล็กราคาไม่เท่ากัน บางที่ใจดีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าที่พักนะคะ ก่อนพาไปเที่ยวนะคะ ให้พาน้องหมาไปตรวจสุขภาพร่างกายให้พร้อม แนะนำตรวจเลือดด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้หยดยาเห็บหมัดหรือฉีดยาป้องกันเห็บหมัดนะคะ ก่อนเที่ยวล่วงหน้านะคะ หนึ่งอาทิตย์เป็นอย่างน้อยๆเลยค่ะสามค่ะ เตรียมแผนรับมือกรณีฉุกเฉินนะคะ หาสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวจังหวัดนครนายกเป็นต้นนะคะ เราต้องรู้ว่าจังหวัดนครนายกนี้มีคลินิกสัตคลินิกสัตวแพทย์ที่ไหนมั่งนะคะ เพื่อฉุกเฉินเกิดอะไรขึ้นกับน้องหมาเราจะได้ทันท่วงทีค่ะ และสุดและอย่างที่สี่ค่ะ ให้เราเตรียมกระเป๋าน้องหมา ซึ่งในกระเป๋าน้องหมานั้นจะต้องมีที่นอนมีผ้าปูที่นอน ของเล่น สายจูง ปลอกคอ ป้ายชื่อ เผื่อน้องหมาจะพลัดหลงกับเรานะคะ เคล็ดลับตัวนี้สำคัญมากนะคะ ป้ายชื่อควรมีเบอร์โทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยค่ะ ชามอาหาร น้ำค่ะ ถุงเก็บเอออันนี้สำคัญที่สุด เพราะถ้าเกิดเราพาไปเดินเที่ยวต่างๆนะคะ บางครั้งน้องหมาจะอึให้เราค่อยๆเก็บค่ะ และไปทิ้งถังขยะเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหากับคนอื่นนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ พี่แสบเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งรถเรานะคะ ด้านหลังจะกว้างมาก ซึ่งพี่แสบนั่งสบายมากเลยค่ะ เราต้องจัดพื้นที่ในรถนะคะ ให้น้องหมาเพื่อความปลอดภัย ให้น้องหมาอยู่เบาะหลังเท่านั้นค่ะ และมีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ก่อนออกเดินทาง สองชั่วโมงนะคะควรงดให้อาหารน้องหมา ระหว่างเดินทางควรมีน้ำนะคะ ให้น้องหมาทานเป็นระยะ และพยายามพักตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อให้น้องหมาทานน้ำนะคะ ระหว่างทาง แต่ที่สำคัญควรดูว่าหมาใหญ่บริเวณนั้นมีด้วยไหมนะคะ ถ้ามีด้วยพยายามนะคะ ให้ให้น้องหมานะคะ ไปเดินเล่นบริเวณนั้นนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นการพาน้องหมาเที่ยวอย่างมีความสุขเราก็มีความสุข แม่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งแม่จะได้กลับมาเที่ยวกับพี่แสบอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่และคุณพ่อรวมถึงพี่แสบนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ